กินไหม
ดูดิเนี่ยมันลั่นเนี่ยมันเหยียบไปแล้วเนี่ยไม้ดันมาค้ำกว่านี้เห็นปะ
อืม
นี่ไม้ค้ำกระเดื่องนี่ โอ้เหล่านี้ก็ลั่นนะครับท่านผู้ชม นี่ผิดพลาดตรงที่เราเนี่ยครับมันมาติดก้อนหินนี่ นี่กระเดื่องมาติดนี่ นี่
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจด้วย
ครับก็สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็ สั่งกับฟ้าผ่ามานะครับ มาใหม่5หลังนะครับ นี่ก็ ดักไปแล้ว1หลังนะครับ มาลองดูครับ ว่าผลงานจะดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็กับเหล็กวงเดือนอยู่ข้างในนี้นะครับ ผมก็ใส่ เราหาไปเรื่อยๆนี่ครับ ส่วนผู้ใหญ่เสียงก็นู้นครับดักบ่วงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็มาก็เริ่มเย็นแล้วครับตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้ว ดูไฟก็เริ่มติดแล้วครับ เดินหาทางก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็เลยดักมามั่วไปก่อน ครับก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็พามาดูกับดักหนูนะครับ ไม่เอาเลยครับเหยื่อขี้ใต้ครับ เงียบกิ๊บ มีลุ้นหรือเปล่าคนนี้ ได้ใส่ไหมตรงนี้ใส่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โหลั่นเป้าเพราะไม่อยู่
นะ
ลากไปนู่นเลยมันตัวก็ไม่เยอะเลย ลั่นเปล่าไป2หลังแล้ว
ยังอยู่ ไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่ลั่น นี่ก็ไม่ลั่น เอาแล้วครับ ปลาลั่นเราทำงานแล้วครับ ลองกลับใหม่ได้ผลครับ นะครับหน้ารูเลย โอ้ลูกหนูเลยพอดูดิลูกแผง
ลูก
ปะแผงลูกพุก
พุก
นู่น มัน ติดแต่หัวค่ำอีกด้วย
ต้องค่ำเลย
แข็งกึกเลย ดูครับดูทางนี่ ขี้ใต้ไม่กินนะครับนี่ติดหลังนี้ นี่รูนี้ หน้ารูเลย โอ้ได้ผลได้ผลฟ้าผ่าฟ้าผ่า ลองกลับใหม่ได้ผลแล้วครับ <laughs> จะต้องมาซ้ำนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ น่าจะเป็นหอยกับปูนะครับ
เห็นไหม
ดูดิเนี่ยมันลั่นเนี่ยมันเหยียบไปแล้วเนี่ยไม้ดันมาค้ำกว่านี้เห็นปะ นี่ไม้ค้ำกระเดื่องนี่ โอ้เหล่านี้ก็ลั่นนะครับท่านผู้ชม นี่ผิดพลาดตรงที่เราเนี่ยครับมันมาติดก้อนหินนี่ นี่กระเดื่องมาติดนี่ นี่ โอ้โหมันก็ได้สองตัวเลย โอ้ติดก้อนดิน
ดูก่อนเดี๋ยวมันหลุด
ครับหมายแล้วครับแต้มนึงครับ ติดขา โอ้หนูออกกลางวันเดินมายังไม่ติดเลยติดขากลับ นี่ครับ
ที่ไหนล่ะไม่ดี
อยู่ข้างในนู่นแหละ โอ้หนูออกกลางวัน แต้มที่สองเรา ได้ยัง
เดี๋ยวหาดูสิมันไปยังไง มันทับไง
นู่นนู่นหนูหนู อยู่ไหนแล้วเนี่ยเราออกมาก่อน
ไม่ได้เอามาไง
เอามาอยู่นี่เนี่ย กระบองปราบมาร นี่เจอแล้วกระบองปราบมาร เรียบร้อย <laughs>
เดี๋ยว
ใช่ปะ
ใช่
โอ้กลางวัน <laughs> เมื่อกี้มายังไม่ติดเลย โอ้ตั้งแต่กลางวันทิ้งไว้แล้วมั้งเนี่ย
มันเหมาะมันนะ
หากินกลางวันนี่เอง ทางมันเลื่อมขนาดนั้นเว้ย มาแล้วครับแต้มที่สองเรา <coughs> โอ้ยลุงหนูแพงเนี่ย แมนอยู่ไหนเนาะคุยอะ เดี๋ยวมีโอกาสต้องมาซ้ำกันทางนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับ ขี้ตายไม่ค่อยได้ผลนะครับ ดูหลังนี้ครับดักข้างในนี่กระเด็นออกมานี่เลย ติดไหนไม่รู้เนี่ย ลงเช้านี้ก็ได้ไป2แต้มครับเวลาสุดท้ายเรา ครับสรุปผลงานเช้านี้ของเรานะครับก็ได้มาแค่2แต้มนะครับ ลั่นเปล่าก็หลายหลังนะครับ ก็หนูไม่กินขี้ใต้นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า